มี AI 3D ออกมาเลย ไม่ใช่แค่วิ่งตาม map ตามทางอย่างเดียวแล้วจะวัดกันที่ตัวถูนี่แหละ ซึ่งตัวนี้จัดเต็มมาก เขาจะมีใบมีดด้านในเล็กๆ ตรงนี้ด้วยนะ ซูมเข้าไปจะเห็นเลยสีเงินเงิน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้มาเจอกับ MOVA Z50 Ultra รุ่นใหม่ล่าสุดเลยกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะแบบงบ budget นะ แล้วเขาแตกต่างจากตัวอื่นๆยังไง ใครที่มีรุ่นเก่าคู่ควรกับการอัปเกรดหรือเปล่า มาดูกันหน่อยดีกว่าอย่างแรกเลยก็จะเป็นฟีเจอร์ Hydro Sync รุ่นแรกของประเทศไทยเลย หลักๆเลยฟีเจอร์นี้เขาก็จะฉีดพ่นน้ำอุ่น ขัดถูขูดสิ่งสกปรกดูดเก็บน้ำเสีย แล้วเห็นทางกระบวนการอย่างนี้ สุดท้ายก็ทำให้ผ้าม็อบฟูแล้วก็นุ่มเหมือนกับกลับมาใช้งานใหม่อยู่ตลอดเวลาเลย แต่ถ้าเกิดว่าอะไรที่เป็นคราบหรือว่าสิ่งสกปรกเนี่ยมันก็อาจจะถูหรือว่าขูดออกได้ยากใช่ไหมตัวนี้เขาก็จะปล่อยน้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่นเนี่ย36 องศาเลย มีตัวทำความร้อนอยู่ในตัว มันก็จะทำการขจัดคราบได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วเขาจะรู้ได้ไงใช่ไหมตรงไหนมีคราบหรือว่าตรงไหนเป็นสิ่งสกปรกปกติแล้วเนี่ยตัว robot หรือว่ารุ่นเก่าๆรุ่นก่อนหน้านี้เขาก็จะมีตัวนี้ LDS หรือว่า LiDAR Sensor แล้วก็มี bumper ด้านหน้าด้านหลัง หรือว่ากันตก มันก็จะวิ่งตาม map หรือตามทางของเขาแล้วก็ทำการดูทำการถู แต่จะไม่รู้เลยนะว่าด้านหน้า หรือว่าตรงที่เรากำลังจะไปเนี่ยมันสกปรกกว่าตรงอื่นๆ หรือเปล่า ซึ่งตัวนี้มีกล้องสามารถตรวจจับสิ่งสกปรกได้มี AI 3D ออกมาเลย ไม่ใช่แค่วิ่งตาม map ตามทางอย่างเดียวและสามารถรู้ได้เลย ว่าตรงไหนสกปรกก็จะ auto ดูดแรงขึ้นถูแรงขึ้น หรือว่าเน้นย้ำให้อัตโนมัติ แล้วมันอัตโนมัติยังไงอะลองฟังเสียงดูนะ ยกขึ้น นี่ยกลง น่าจะได้ยินเสียงตัวผ้าม็อบกดขึ้นกดลงอยู่นะ เขาจะมีแรงกดถึง 18 นิวตันเลย อาจจะนึกภาพไม่ออกก็ประมาณถังข้าวสาร 2 กิโล 1 ถุงเนี่ย ที่ช่วยในการกดหรือว่าถูพื้นตรงสิ่งสกปรก
ก็จะ feel เหมือนกับใช้แรงคนกดหรือว่าถูจริง ๆ เลย
ไม่ใช่แค่ลากไปตามพื้นแล้วนะ เพราะบ้านจะสะอาดหรืออะไรอย่างงี้ ตัวดูดเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันหมดอยู่แล้ว จะวัดกันที่ตัวถูนี่แหละ ซึ่งตัวนี้จัดเต็มมากที่ดูดเขาก็ไม่ได้เป็นแบบผ้าหรือว่าติดตรงม็อบนะ ก็แบบที่เพื่อนๆเห็นเลย เขาจะเป็นแปรงที่สามารถหมุนได้ 70 รอบต่อนาที ออกแบบมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาว เหมือนกับเราใช้ผ้าม็อบถูพื้นแบบนั้นเลย
มาทดลองให้ดูกันหน่อยดีกว่ากับคราบฝังแน่นทิ้งเอาไว้สักพักใหญ่ๆเลยกับซอสมะเขือเทศนี่แหละ แล้วในแอปเราก็จะสามารถเลือกฟังก์ชัน scraping หรือว่ากำจัดพวก stain หรือว่าคราบฝังแน่นได้เหมือนกัน แห้งได้ที่เราก็เลือกมาเป็นโซน cleaning แล้วก็ mop mode จะได้ไม่ต้องดูดฝุ่น เลือกเป็น deep clean เพื่อแรงในการถูใช้ทุกฟังก์ชันที่เขามี ถ้าเกิดว่าใครมีไม้ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะเนี่ยจะรู้เลยว่ามันเป็นการปล่อยน้ำออกมาแล้วก็ดูดน้ำกลับเข้าไปอัตโนมัติ ก็จะทำให้คราบฝังแน่นนี่ออกง่ายมากๆ รวมถึงแรงในการถูหรือว่ากดลงไปด้วยตัวนี้เหลือๆอยู่แล้ว เสร็จเรียบร้อยก็กดจากแอปเข้าไปยัง station ได้เลย
แล้วก็ด้านขวาลูกเล็กๆ ตรงนี้เฮ้ยเขาก็จะไว้ทำความสะอาดตรงขอบนั่นเอง เห็นน้องกลมๆแบบนี้แต่จัดการได้ทุกขอบทุกเหลี่ยมเลย เพราะนอกจากตัวม็อบน้อยๆที่ยื่นออกมาแล้วเนี่ย ตัว arm หรือว่าที่ปัด brush ของเขาก็สามารถยื่นออกมาทำความสะอาดได้เหมือนกัน จะ auto ออกมาให้เลยนะ ตรงไหนที่เป็นขอบเป็นมุมหรือว่าเข้าไม่ถึงเนี่ย เพราะปกติพวกแปรงเนี่ยมันจะปัดไปแล้วก็มีฝุ่นอยู่ตามขอบใช่ไหมแต่ตัวนี้จัดการให้ได้หมด
สามารถเซตในแอปได้เลย จะมีชื่อว่า AI Driven Mop Extend ก็จะเป็นในส่วนของ setting นะ เปิดปิดได้หรือว่าจะปรับเป็น frequency ให้เขาออกบ่อยออกน้อย หรือว่า standard อะไรอย่างนี้ทำได้หมด
พูดถึงแปรงหรือว่าเรื่องปัดฝุ่นก็จะมีปัญหาอยู่ตรงเส้นผมใช่ไหมหรือว่าใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวจะมีขนหรือผมอย่างเยอะเลยอย่างโหตรงขอบขอบ brush ตรงที่หมุนๆเนี่ยติดเป็นใยแมงมุมเลยแต่ตัวนี้นอกจากตัวแปรงเป็นแบบ triangle ดีไซน์มาให้ตัวผม หรือว่าเส้นใยติดยากแล้วเนี่ยตัว brush เขาจะมีใบมีดด้านในเล็ก ๆ ตรงนี้ด้วยนะซูมเข้าไปจะเห็นเลยสีเงินเงินตรงนี้มีprotect พลาสติกมาให้ไม่ต้องกลัวบาดมือ ไม่ได้เอามา service นานก็ตัวนี้มัน self empty ดูดน้ำเทน้ำเติมน้ำให้อัตโนมัติ เอาออกมาที่ไม่มีผมหรือขนติดเลย และถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นกันก่อนตัวแปรงแบบพิเศษ อันนี้ต้องซื้อเพิ่มด้วยนะ แต่ว่าตัวนี้มาเป็นแบบมีแถมมาให้เลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ดีมากๆ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเส้นผมแล้ว แล้วเมื่อกี้ยกตัวเครื่องน้องมาดูใช่ไหมเอ้ยแต่ทำไมตัวผ้าหรือว่าตัวม็อบของเขาสะอาดเหมือนใหม่แบบเพิ่งแกะกล่องมาเลย แต่อันนี้ใช้มานานมากๆ ที่เขาล้างตัวม็อบได้สะอาดขนาดนี้เพราะตัว station หรือว่าแท่นชาร์จตัว dock ของเขาเนี่ยเวลาน้องเขากลับไปทำความสะอาดตัวเองด้วยน้ำร้อนถึง 75 องศาเลย ในการทำความสะอาดผ้าม็อบตัวนี้นั่นเอง แล้วก็เอ๊ะตอนเราใช้งานเนี่ยทำไมน้องเขาทำความสะอาดนานกว่าตัว robot รุ่นอื่นๆ คือเขาจะมีฟังก์ชันเนี่ยกลับมาทำความสะอาดผ้าม็อบหรือว่าที่ถูพื้นให้แล้วแต่เรากำหนดเลยนะ เวลาไปเจอสิ่งสกปรกเยอะๆเนี่ยมันจะได้กลับมาทำความสะอาดผ้าม็อบแล้วก็กลับไปทำความสะอาดแบบเหมือนผ้าม็อบใหม่ๆเลยจะได้ไม่ลากสิ่งสกปรกไปตามห้อง หรือว่าทั่วบ้านนั่นเอง หรือว่าเราจะปิดฟังก์ชันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่นี้ถือว่าดีเลย อาจจะนานนิดหน่อยแต่สะอาดใหม่กิ๊กแล้วก็ที่มีเพิ่มขึ้นมาเลยก็ตัว station เขาจะมีการเป่าลมร้อนให้อัตโนมัตินะ เวลาน้องเขาทำความสะอาด หรือว่าล้างตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีความชื้นอาจจะอับหรือว่ามีเชื้อราได้
แล้วก็ในส่วนของน้ำที่ทำความสะอาดเนี่ยเราก็สามารถเซตอุณหภูมิในแอปได้เหมือนกันนะ รวมถึงเวลาในการเป่าแห้งก็สามารถเซตได้ว่าจะกี่ชั่วโมง
รวมถึงการ maintenance เวลาใช้ไปสักเดือนนึงหรือนานๆทีไม่ได้เกี่ยวกับการเติมน้ำนะ เราก็จะต้องเอาพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาทำความสะอาดเล็กน้อย การถอดเอามาล้างอะไรอย่างนี้ก็ง่ายมากๆ แค่ตัว robot กับ station ก็จัดเต็มเลยใช่ไหมแต่ในแอปนี่โคตรล้ำ หรือจะสั่งงานด้วยเสียงก็ทำได้นะ Hey MOVA
I'm here.
Start cleaning
Okay. Wheels are not in contact with the ground.
เกือบแล้ว
Please wipe the cliff sensors, reposition the robot, and start it again.
อันนี้มันโดน cliff sensor หรือว่าเซนเซอร์กันตกนะ มันก็เลยไม่สตาร์ทให้เรา ถ้าเริ่มนี่ยุ่งเลย หลักๆในแอปเลยก็จะมี 2 โหมดด้วยกัน แต่ที่จริงเนี่ยเราสามารถ custom ได้เยอะมากๆ 2 โหมดหลักนี้ก็จะมี Clean Genius กับ Custom นั่นเอง Clean Genius เราก็สามารถเลือกได้อีกว่าจะ vacuum พร้อมม็อบไปเลยหรือว่า vacuum ก่อนแล้วค่อยม็อบทีหลัง ถ้าเกิดบ้านเราฝุ่นเยอะเนี่ยก็กำจัดฝุ่นก่อนเนาะแล้วค่อยถูพื้น หรือจะ custom แยกแต่ละห้องปรับความแรงระดับน้ำแรงดูดต่างๆ แต่ละห้องเนี่ยแยกได้หมด แล้วพูดถึงแรงดูดตัวนี้ก็จัดเต็มเลย 19,000 ปาสคาลก็ให้มาเกินเหลืออยู่แล้ว เพราะปกติใช้เนี่ยก็แค่ standard ไม่ถึง max ของเขาเลย รวมถึงระดับน้ำแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้แบบเปียกชุ่มเลย หรือว่าแค่หมาดๆในแอปนี่ปรับได้หมด
ในส่วนของแรงดูด 19,000 ปาสคาลเนี่ยเราจะได้ใช้แน่นอนถ้าเราเซตเป็น auto แล้วเขาเจอพรมตรงนี้สามารถตรวจจับให้อัจฉริยะพร้อมหยุดจ่ายน้ำแล้วก็ยกตัวม็อบให้ตัวพรมเนี่ยจะไม่เปียกเลยนะ แต่ว่าได้แรงดูดเพิ่มขึ้นแถมสะอาดด้วย หรือเราจะสามารถ setting เองผ่านในแอปก็ทำได้หมดเลย ถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วตรงไหนเป็นพรมเนาะไม่ต้องหาแถบแม่เหล็กมาติดแล้วนะ ถ้าเกิดตรงไหนไม่อยากจะให้น้องเขาไปก็สามารถตีโซนลากเส้น หรือว่าเพิ่มจำนวนรอบการดูดเพื่อให้สะอาดขึ้นก็ทำได้
อันนี้แค่เรื่องทำความสะอาดใช่ไหมหรือว่าใครแบบสาย smart home จ๋าๆเลย เขาก็สามารถตั้ง automation ได้
ก็ตั้งเป็น schedule ได้เลยว่าจะให้กี่โมงเริ่มออกมาทำความสะอาด แล้วก็เป็นโหมดไหนบ้างเลือกห้องได้อีก
หรือว่า on peak off peak ค่อยเริ่มเป่าลมร้อนหรืออะไรอย่างนี้คือเซตได้หมด แล้วในแอปเห็นรูปวิดีโอก็ตัวนี้เขาสามารถใช้ส่องเฮ้ยไม่ใช่ ใช้วิดีโอคอลพูดคุย หรือว่าจะดูมุมมองที่น้องเขาเห็นเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะ มีตัวกล้องสามารถรีโมทควบคุมจากมือถือได้เลย ถือว่าเป็นรุ่นท็อปตัวจบคุ้มๆเลยนะ MOVA Z50 Ultra แถมรับประกันถึง 3 ปีเต็ม
ในส่วนของราคาก็จะอยู่ที่ 39,900 บาทเท่านั้นเอง
ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย